ครับผมสวัสดีครับผมพี่แพนนะครับเป็นตัวแทนผู้ประสานงานศูนย์นิสิตคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาให้น้องๆพูดถึงบรรยากาศความประทับใจตั้งแต่ที่มานะครับแล้วก็สิ่งที่จะทำต่อไปในอนาคตนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวนะคนแรกแนะนำตัวเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำปายนะคะ มาจาก ศูนย์นิสิตคาทอลิกค่ะวัดวังเซเวียค่ะ
สวัสดีค่ะอันค่ะจากศูนย์ประสานงานนิสิตนักศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฝนนะคะ มาจากศูนย์นิสิต ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ
พลอย
โอเคค่ะวันนี้เราก็กำลังจะเตรียมตัวนะคะไปเดิน pilgrimage หรือว่าเดินแสวงบุญนั่นเองโดย
มีแสวงบุญนะครับ
ใช่ค่ะโดยระยะทางที่พวกเราเลือกพวกเราทั้ง5คนเลือกนะคะก็คือ
กี่กิโลครับ
เดิน17กิโลเมตรค่ะ
17 กิโลเมตรเป้าหมายที่ไหนครับ
เป้าหมายคือ
โบสซึงนาโซนาอาครับผม
ใช่ค่ะเดินเดินจากโบสถ์นู้นเข้ามาที่ใจกลางฟาติมาค่ะเข้ามาที่
บาร์เซโลนานะครับ
Sanctuary of
ไกลมากเลยนะครับ
Mary ค่ะ ก็ความประทับใจนะคะตั้งแต่มาคืออากาศเย็นมากค่ะขนาดนี้เป็น summer เขาบอกว่านี่คือ
โอ้
summer ของยุโรปแต่อากาศยังเย็นมากเลยค่ะ
เย็นเนาะ
ใช่เอาน้องน้ำไปประทับใจอะไรอีกไหมคะ
ประทับใจอะไรครับ
อาหารอร่อยค่ะ <laughs> อร่อยดีค่ะ
น้องฝน
ก็
อาหารที่นี่เป็นยังไงบ้างครับอาหารที่โปรตุเกส
อ่านที่นี่เมื่อวานตินก็อร่อยดีค่ะประทับใจ
เป็นอะไร เป็นเมนูอะไรครับ
เมื่อวานกิน เมื่อวานกินมันบดกับปลา
น้ำมันกับปลา
ใช่ อร่อยดีค่ะ แล้วก็ประทับใจอากาศแล้วก็ผู้คนที่นี่เขา nice มาก
ครับผม
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครบอกว่า summer ยุโรปนะคะ
เออ
หนาวเออร้อนอย่าเชื่อนะคะอย่าเชื่อก่อนให้ทุกคนเตรียมแจ็คเก็ตมาก่อนไม่งั้นจะเหมือนพวกเราที่ยืนสั่นในตอนนี้นะคะ
ลอง อย่าเชื่อเลย ดูหนาๆเลยนะครับผม
โอเค ก็ยังไงก็เดี๋ยวพวกเราจะต้องเตรียมตัวไปเดินแสวงบุญแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ